What? My name is who?
Can you speak Thai?
Hi, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีหรือครับ
อืม
Hi.
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
Sure, I'm not sure.
What's your name?
Oh, my name is Kun <clears throat> Andrew.
วันนี้สิไปเอาแว่นตา แว่นตา500แว่นตาโจร500
Mm.
บรรยากาศในเมืองลินคอล์นวันนี้ก็ค่อนข้างจะมืดครึ้มครึ้มครึ้มวันนี้ ไปส่งแมทธิวไปส่งเจสสิก้าแล้วกลับมา ไปเอาแว่นตาพุ่นนะโอ้ยบรรยากาศครึ้มครึ้มแต่ว่ามื้อนี้เขาว่ามันสิฮ้อน 37 องศา 37 today, they say.
It's beautiful.
Yeah.
Only 15 degrees away.
อืม
Is it? I doubt it.
อันนี้ Why you like Thai lady?
Wow. Well, you mean why do I like you?
Yeah.
Because you're a really nice lady.
<laughs> You look ugly.
Let's, yes, let's not go into details.
Or somebody say I look ugly. It's true.
No, it's not true.
So I look beautiful, you mean?
Yes, that's it.
<laughs> What about sexy then? Have any sexy?
Oh, yes, sexy as well, yes. Huh? Huh?
<laughs> รถติดจังเลย Traffic jam, traffic jam,
Yabba dabba do, yabba dabba do.
traffic jam แปลว่ารถติด Jam แปลว่าเหนียวนะ jam แยก
We're jamming.
Jam, jam.
A
Traffic jam ไหนพูดให้ฟังหน่อย traffic jam.
lot of boats there, isn't there?
Yes.
Isn't there, yeah?
เรือรอเรือบ่แม่น้ำรอเรือ
Lalia means what?
รอเรือ
Ror, Rorua.
เออไหนพูดสิรอเรือ
Rorua.
อุ้ยคือเก่งแท้ What's something else you can speak Thai?
I cannot. I've just woken up. My brain is not engaged at the moment.
Oh, it's Lincoln. They have a hospital teaching about what about hospital if you want to be doctor.
Nursing and doctoring.
Yeah, something like that. They build new and they promote about that.
Didn't know that.
I only know not long time ago.
New building. Is it finished?
Yeah.
Would you say?
They do the teaching about the doctor,
Mm. Mm, mm, mm,
the nurse or something.
mm, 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 mm,
Science,
mm.
science, science, science อันมหาวิทยาลัย
What's that mean?
Jessica say if she want to go teaching, she can go here.
Good. For what though?
For what she should.
What's her subject? I don't.
She said she can do any job if she want to.
That's good. I think believe she can.
Yeah. ไปในเมืองพี่น้อง
Yeah.
ไอ้ตึกสีฟ้าๆทางหน้าเฮานี่พี่น้องเป็นหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยลินคอล์น นี่มหาวิทยาลัยเนาะ University of Lincoln เจสสิก้าเคยมาเต้นบัลเล่ต์อยู่นี่ล่ะ
Hmm.
มาแสดงบัลเล่ต์ มหาวิหอพักก็อยู่ใกล้ๆหอพักก็อยู่ That one is a apartment for student นะ
Mm.
บ่หอพักนักเรียนพี่น้อง ใกล้ๆกันกับวิทยาลัยย่างไปกะฮอด ใกล้กัน ทางล่างก็สิมีร้านค้าเนาะมีร้านไอ้จีนอยู่โยโย่นี่ก็เป็นร้าน คนจีน ไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่า อันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย มีร้านค้าร้านหยังเนี่ย ย่างเข้าไปในนี้ก็เป็นในเมืองสะดวกสะดวกอยู่นี่ลินคอล์นมหาลัย
There's a charity shop there as well, actually. Don't forget that one, yeah.
They open เหรอ
I think so. Yes, I've got the sign there, so it must be.
อืม อันนี้เป็นหอพัก เห็นบ่นี่ University of Lincoln นี่เป็นหอพักนักเรียน นักศึกษา บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ เนี่ยล่ะคือโจโลอยู่บ้าน เอาเอาเอา ยังละสู เอา คือจับแต่เธอ จับคัก ตึกอันนี้ก็สิเป็นตึกเก่าพี่น้องเห็นบ่ ตึกเก่าโบราณงามเนาะข้อยมักมักเลยตึกเก่าๆแบบจั่งซี้
<sighs>
อันนี้ก็เป็นร้าน charity shop เป็นอยู่บ่พี่น้อง ทางนี้ อันย่างเข้าไปทั้งซอย ซอยทางนี้เป็นย่างเข้าไปทางพี่ก็เป็น walking street ถนนคนเดิน
Yeah? Look car for me then.
11:54. มานั่งท่า พระเอกไปเอาแว่นตาพี่น้องข้อยขี้คร้านเข้าไปทางใน เข้าไปทางในก็ต้องไปใส่หน้ากาก หายใจก็บ่ออกอยู่ทางในสู้อยู่ทางนอกหายใจเวินๆอยู่ทางนอกดีกว่าพี่น้อง ปกติแล้วข้อยก็สิไปย่าง charity แต่ว่ามื้อนี้ท่าไปนำพร้อมกัน คือสิบ่โดนนะนะเพราะว่าไปเอาแว่นตาซื่อๆ ไปเอาแว่นตาแล้วก็ เขาก็ลอง พอดีบ่เห็นชัดบ่จั่งซี้โน่นนี่นั่นเนาะ500พี่น้อง500ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ5 4 20ประมาณ20,000กว่าพี่น้องแพงขนาด ใจจริงข้อยอยากไปเฮ็ดเลเซอร์ตาเนาะเลเซอร์ตาไอ้บ่จักบาทหนึ่งอะนะบรรยากาศคนบ่ค่อยหลายปานใดคนบ่ค่อยหลายเขาเจ้าใส่เสื้อแบบว่ามันหน้าร้อนแล้วนะพี่น้องหน้าร้อนนี่สิเป็นไอ้ช่วงไอ้แฟชั่น <laughs> แฟชั่นเสื้อแขนสั้นแฟชั่นไอ้กางเกงกระโปรงอิหยังซี้นะชุดทรงชุดแซกจั่งซี้เนาะพี่น้องใส่ชุดอลังการงานสร้างแล้วก็มันก็อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยนำนะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมช่วงเปิดเทอมเด็กน้อยก็ไปเรียนหนังสือกันคนนักเรียนก็สิย่างบ่ค่อยหลายปานใดบ่ไกลเดะกับมหาลัยย่างขึ้นมาหน่อยเดียวที่ข้อยชี้ให้เบิ่งว่าหั้นนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ
Should be alright. Do we need anything from any of the shops?
Don't know. No. I only need something yummy, something แซ่บ I only want something อร่อย
Do you need anything?
No.
No.
เอาเขามาขายของได้ด้วยเหรอ You can sell something here ฮะ
Yeah, it's like, how can you like sit?
You finish บ่
No.
เอา why you need finish then?
พระเอก พระเอก
พระเอก <coughs> อะไร อะไรวะ
พระเอกซูเปอร์สตาร์
พระเอก
ซูเปอร์สตาร์หรือเปล่าเนี่ย
Where? Is that in the sky?
I said superstar.
Yeah, in the sky.
Why you not too long?
For catching fish.
<laughs>
Somebody walking on the road here.
Where? Yes.
Were they bored?
Yes.
Maybe they own the land.
Yes.
Maybe they got money to throw away.
Yes.
Maybe. Maybe there's too many maybes in maybe.
Yes. อร่อยมากเลย
Mm. They're really good.
<laughs> ทำครั้งแรกนะ first time I do ทำครั้งแรก
You should do it more.
<laughs> นึกว่ามันจะไม่เป็น แต่แม่ว่ามัน a little bit มันทอดนานไปนิดนึง
Mm. It tastes just like the ones you get out of packet. It's
เอาเหรอ
Mm.
เจ๊กาว่าแสบคือจังซื้อมาแต่ในร้าน
Mm.
มานี่มานี่มานี่ถ่ายรูปก่อน
Mm. I'm just holding this.
เฮ็ดเป็นครั้งแรกเนาะ เฮ็ดเป็นครั้งแรกมันก็ได้ผลอยู่พี่น้อง เจสสิก้าก็กินกวบกาบกวบกาบอยู่เนาะ ก็ซื้ออันหนังหมูมาแต่มาริสัน แพ็คหนึ่ง กะมาต้มเนาะต้ม20นาทีเนาะข้อยก็ตั้งเวลา20นาทีข้อยก็ปิดไว้ถ้าให้มันเย็น ข้อยบ่เอาหนังหมูออกจากน้ำพี่น้องเพราะว่าข้อยคิดว่าเอ๊ะถ้าเอาหนังหมูออกจากน้ำนี่เอามาตั้งไว้ข้างนอกแล้วมันสิแข็งมันสิหยาบนะพี่น้อง มันก็สิหั่นยากเขาว่าข้อยคิดในความคิดข้อยเดะนี่ เฮ็ดเทื่อแรกหัวละลื่นคูดีแท้ๆนะ บัดนี้หลังจากมันเย็นแล้วข้อยเอามาหั่นอุ้ยหั่นง่ายพี่น้อง หั่นรวยๆๆคราวเดียวแล้วเนาะบัดนี้ก็มาปรุง ก็ปรุงตามเรามักแหละว่าใส่รสดีใส่ชูรสบ่หรือบ่ใส่แล้วแต่ใส่เกลือจักหน่อยพอแบบกะเอาน่ะ หลังจากหั่นแล้วไปตากแดดอยู่สองแดด ข้อยไปตากอยู่สองแดดเขาเบิ่งอยู่ใน YouTube เขาบอกให้ไปตากสองแดด หลังจากหั่นก็มาทอด ทอดแบบว่าทอดให้มันพองนิดนึงอะนะพี่น้องให้มันพองนิดนึง บัดนี้ก็แช่น้ำไอ้พอมันพองนิดนึงเบิดทุกอันเอามาต้มอะนะต้มไปเรื่อยๆให้มันแบบ ต้มให้มันพองขึ้นอะนะพี่น้อง พอพองขึ้นแล้วข้อยก็ ข่อยก็เอาแช่ไว้คืนหนึ่งบัดนี้ข่อยก็หัวก็มาทอดข่อยก็บ่คิดว่ามันสิกรอบอะนะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจังว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอ เออมันก็เฮ็ดออกมาแล้วมันก็โอเคช็อกโกแลตอยู่นะ แต่ว่าข่อยคิดว่าข่อยไอ้ทอดไปโดนเดินโดนเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเหลืองเกินน่ะนะ มันส่งเหลืองเกินไปอยู่นะข่อยคิดว่าเที่ยวหน้าข่อยสิ ก็บ่ได้ทอดโดนหรอกแบบเอาทิ่มลงไปก็ตักขึ้นมาเลยนะแต่ว่าไฟข่อยมันร้อนร้อนโพดบ่จักอะนะ เที่ยวหน้าข่อยสิลดไฟให้มันเหลืออ่อนๆจักหน่อยหนึ่งจั่งบ่ร้อนจัดนะนะร้อนอยู่แต่บ่ร้อนแรงเนาะ นี่ล่ะข่อยเฮ็ดมื้อนี้ มื้อนี้ก็ไปในเมืองเบิดมื้อพี่น้องไปเอาแว่นตา <laughs> ไปเอาแว่นตาอันให้พระเอกเนาะไปเอาแว่นตาแล้วก็ พากันไปเลาะ charity เนาะไปเลาะไอ้แบบว่าหาเงินน่ะนะพี่น้องหาซื้อของมาขายว่าซั่นซะลางเทื่ออยู่นำร้าน charity shop นี่มันก็สิมีของให้เราเอามาขายจังซี้เนาะก็ ไป เบิดลินคอนไปซุหม้องว่าซั่นซะก็บ่มีหยัง ได้มาได้ร้านสุดท้ายอยู่ร้านไอ้ charity อยู่ร้านมาอาม่านะเป็น หมาเขาเอิ้นหยังเนาะเป็นหม้องไอ้ฟาร์มม้ามันสิมี charity อยู่หม้องหั้นมันก็เลยไปได้อยู่หั้นแหน่จักหน่อยเนาะพอได้ ค่าน้ำมันได้ค่าแว่นตาคืนจั่งซี้เนาะก็บ่ได้ถึงกับได้แว่นตาคืนหรอกก็ได้นิดหน่อยว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เจสสิก้าก็กลับมาแต่โรงเรียนแล้วจั่งซี้นะ กินคงกินข้าวเนาะมื้อนี้ก็ อากาศร้อนก็จริงมื้อนี้แต่ว่ามันบ่แดดมันก็พออยู่อยู่พี่น้อง อยู่นี่นั่นเขาบอกว่ามื้อนี้สิร้อน37องศาข้อยก็ตกใจอยู่ คัน31องศานี่คันมันแดดนี่อู้บ่มีหม้องอยู่อะพี่น้องร้อนร้อนแรง แต่สิไคๆเนี่ยมันแบบว่า37องศาก็จริงแต่ว่ามันมีเมฆหลายมันก็เลยเฮ็ดให้ บ่ร้อนแรงอะนะพี่น้องก็แบบ พออยู่อะนะ มันก็ดีจั่งซี้ล่ะประเทศอังกฤษมันแบบว่ามันบ่ร้อนแรงอะนะไปแวะซื้ออาหาร ร้านอยู่ร้านเอเชียนะพี่น้อง ร้านเอเชียก็มองที่มันอยู่ใต้กับ อันวิทหอพักนักศึกษา มหาวิทยาลัยลินคอล์นนั่นล่ะพี่น้องอยู่ใต้หันอยู่ชั้นล่างนะมันก็สิมีพวกของเอเชียขายเนาะ ก็ไปได้บักลิ้นจี่มาพี่น้องโลละ13ปอนด์เนาะข้อยก็ได้มาซ้ำนี่บ่ฮู้มันจักบาท ข้อยก็ว่าข้อยลืมเอาใบเสร็จมาพี่น้อง <laughs> ข้อยลืมเอาใบเสร็จจากร้านไอ้ที่ข้อยไปซื้อเนาะ ก็ได้บักฮุ่งมาสองหน่วยเนาะบักฮุ่งนี่กิโลละ7ปอนด์6ปอนด์99เนาะข้อยซื้อมาสองหน่วย ซื้อมาสองหน่วย บักฮุ่งสองหน่วยเนาะ อันเบิดไป25ปอนด์ มันนี่ก็บักพริกเนาะบักพริกมันสิมีบักพริกสองแบบ บักพริกแบบนี้มันไอ้6ปอนด์99กับอีกบักพริกไทย7 13 19 19ปอนด์บ่หรือเท่าใดเนาะ 10เท่าไหร่หนอ ข้อยจำบ่ได้พี่น้องแต่ข้อยก็เลยเอาตัวนี้มา13ปอนด์ มันแพงกว่า13ปอนด์อยู่นะ10เท่าไหร่ นั่นล่ะเนาะข้อยก็เลยบ่ซื้อข้อยก็เลยซื้อเอาอันนี้ เอาบักพริกอันนี้ บักพริกเขียว กับได้อันบักเขือ ไปป่นบักเขือไว้ใส่ตำบักหุ่งเนาะ ก็ได้สามมาสามอย่างแล้วอีหยังอีกได้แค่นี้บ่ โอ้แล้วก็ซอสพี่น้อง ซอสแพงแพง <laughs> ซอสนี่3ปอนด์พี่น้องซอสนี่ ปกติเราเคยซื้ออยู่ร้านไอ้ร้านเขาเอิ้นหยังละร้านไอ้ร้านจีนร้านประจำข่อยน่ะ มันสิประมาณปอนด์70 75นี่ล่ะประมาณปอนด์75นี่พี่น้อง ประมาณปอนด์10 75คันแม่นมันขึ้นราคาก็สิปอนด์90 2ปอนด์น่ะนะแต่ว่าตัวนี้มัน ฟาดไป3ปอนด์พุ่นนะ แพงแห้งอะนะ จะว่าเขามักไปไอ้อยู่ร้านอยู่สกันโตบอะของมันจะถือกว่า คันแม่นไปร้านอยู่ลินคอนนี่ของแบบแพงอะนะพี่น้องเขาบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันคือแพงแท้ สงสัยอยู่ร้านไอ้อยู่สกันโตบเขาสั่งมาหลายบัดนี้ สั่งมาหลายบัดนี้ไอ้ราคามันก็ถูกลงบ่จักข้อยก็บ่ฮู้เนาะนี่ล่ะของที่ข้อยซื้อมา มีซอสมีอันซีอิ๊วขาวเนาะมีซีอิ๊วขาวมีบักลิ้นจี่บักหุ่งสองหน่วยกับบักพริก กับอันเนี้ย25ปอนด์ก็ถือว่าถูกเติบอยู่เด้พี่น้อง ถือว่าถูกเติบโอ้ยได้บัก อันบักพร้าวมาหน่วยหนึงพร้อมพี่น้อง ได้บักพร้าวมาหน่วยหนึงพร้อมพี่น้อง บักพร้าวบักลิ้นจี่บักพริก บักเขือ บักหุ่งแล้วก็อัน ซอส25ปอนด์5 45 20 25กะนั่นล่ะพี่น้อง25ปอนด์ว่าซั่นบ่ฮู้ว่ามันจักบาท ก็คือสิบ่แพงปานใดดอกคือแนมเบิ่งทรงเพราะว่า ได้บักหลายอย่างหนึ่งอะนะ คันแม่นไปซื้ออันสั่งออนไลน์ก็บ่ได้หลายปานนี้นะพี่น้องมันสิ ได้เสียค่าส่งนำ3ปอนด์ลางเทื่อก็5ปอนด์แล้วแต่หม้องอะนะไปซื้อจั่งซี้ล่ะง่ายดีเที่ยวก่อนข้อยซื้อบักเขือสีม่วงมากินเบิ่งโอ๊ยหยาบว่าแม่นหนังงัวพี่น้อง เทิงคืนพร้อมอะนะมันเป็นบักเขือคืนข้อยว่าโอ๊ย ข้อยเอามาป่นบักเขือน่ะนะพี่น้องมันก็หืนเนาะเพราะว่ามันเป็นบักเขือคืนเอามาป่นแล้วมันก็หืน แต่ว่าอันตอนแรกข้อยว่าสิเอามากัดกินกับป่นน่ะนะก็มื้อนั้นข้อยเอามากัดกินกับหยังเนาะยำก็บ่ขาด <laughs> บักเขือสีม่วงหน่วยน้อยๆน่ะพี่น้องยำก็บ่ขาดป๊าดที่โตเขาว่าเขาจะเอามาเฮ็ดจั่งใดกินวะเขาว่าข้อยก็เลยไปซื้อบักเขืออันนี้มามื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ